สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ มื้อนี้บ่สำบายเด้อค่ะ เป็นไซนัส เป็นสองข้างเลยเด้อ <laughs> เสียงก็จะปึงๆแหน่เด้อ มื้อนี้พามาเก็บถั่วเด้อค่ะ มีอยู่สามต้นเนี่ย เก็บวนไปค่ะ มันออกฝักมาให้เก็บเนาะก็เก็บวนไปนะคะ เสียงจะอันนี้แหน่เด้อค่ะ แตกๆแหน่เด้อค่ะ ไซนัส เป็นสองข้างเลยเด้อจ้ะ เก็บถั่วฝักยาวกันเนาะ ยาวบ่ยาวล่ะ <laughs> เออ มันไปปลายแล้วเด้อค่ะ สิเหลือ ไอ้บ่ยาวแล้ว เก็บค่ะ มีให้เก็บก็เก็บ สองโมงเช้าสิได้ยินเสียงรถเก็บขยะแหน่เด้อค่ะ ตื่นมาตั้งแต่หกโมงเช้า ตื่นสายเด้อค่ะ กินยาแก้แพ้ไป นอนหลับดีปานหยัง ลูกก็กวนกวนเด้อค่ะ มาตบหน้าเรา ตื่นแม่ ตื่นแม่ ตื่นมาเล่นกับฉัน ตื่นมาเต้นกับฉัน เพิ่นว่า บอกฉันเมื่อย ฉันเล่นกับเธอบ่ได้ ตื่นมาเถอะแม่ เพิ่นว่า นี่ได้ส่ำนี้เด้อค่ะ โอ้ย ได้เมนูหนึ่งพู้นเด้อค่ะ ตื่นมาเล่นกับฉัน เพิ่นว่า บอกฉันเล่นกับเธอบ่ได้ ฉันป่วย พ่อเพิ่นมาเล่นกับพ่อนี่มา เพิ่นว่าบ่ ฉันบ่อยากเล่นนำเธอ เพิ่นว่า <laughs> ลูกผู้พาก บ่ติดพ่อ พ่อเห็นเรา พ่อเห็นเราหลับเด้อบ่คุยนำ อ้าวเธอหลับแล้วติ เพิ่นว่า ก็หลับแล้วเนาะ ฉัน ไอ้กินยาไอ้นี่เนาะ กินยาแก้แพ้ไซนัสนะ ฉันเมื่อย ฉันก็นอน เก็บไปกินแล้วเด้อค่ะ กรอบกรอบ เก็บไปผัดใส่ปลากระป๋องกรอบคัก นี่ต้นนี้ล่ะ เก็บไปกินแล้ว กรอบ แซ่บ ปลอดสารพิษก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ ปล่อยให้ขึ้นตามอัตภาพ <laughs> ตามอากาศ อ้าว พริกข้อยนี่หน่วยใหญ่แล้วตั่วนี้ ไป ใหญ่ เอาให้มันแดงเด้อ เอาให้มันแดงเด้อ มีต้นเดียวนี่ล่ะค่ะ กอเดียวนี่ล่ะค่ะ กอเดียวแต่หลายต้น ก็อยากปลูกหลายอยู่เด้อค่ะ ค่ะ อยากปลูกข้างเทิงนำ แล้วก็อยากปลูกข้างล่างนำนะ แต่ว่า แต่ว่าเจ้าของบ้านน่ะค่ะ เขาให้ปลูกแค่ชั้นนี้กับชั้นบน แล้วทีเนี้ยชั้นบนน่ะดินบ่ดี ต้องซื้อดินมาใส่ มัน มันบ่โอเคนะ ก็เลยปลูกแค่ชั้นนี้ เพราะว่าปี ปีเนี้ยมีความกังวลว่าสิได้ย้ายบ้าน ก็เลยว่าสิบ่ปลูก พอเห็นคนอื่นเขาปลูก โอ๊ย คนมันมักปลูกเนาะ คนมันเคยปลูกแหม มันก็อดบ่ได้ ก็เลยขอเจ้าของบ้านบอกว่า เออ ฉันขอปลูกผักเด้อ เพิ่นบอกว่า เออ เธออย่าปลูกลงดินเด้อ คันเธอปลูกลงดินน่ะผักเธอตายเดะ ฉันจะให้คนน่ะไปฉีดหญ้าหลังบ้าน ก็ได้ปลูกแค่ส่ำนี้ล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องได้กินส่ำนี้แหละนะ อ่า ทุกครั้งที่เราจะปลูกผักอะ เราจะต้องบอกเจ้าของบ้านเช่านะคะว่าเราจะปลูกผัก ถ้าปลูกในกระถางอะบ่ต้องบอกเขา ถ้าปลูกผักลงดินเขาที่ดินเขาน่ะ จะต้องแจ้งบอกเขา มันก็ปลูกได้ส่ำนี้ล่ะค่ะ แล้วเราก็พยายามปลูกเยอะเยอะ เพาะเยอะเยอะ เอ่อ ใส่กระถาง มันก็บ่รอด แดดมันแรง มันก็ไหม้หมดนะคะ บ่เหลือ เหลือส่ำนี้ก็ดีขนาดไหนแล้ว เหลือให้เก็บ เหลือให้เบิ่ง เหลือให้ได้กินนี่ เหลือให้ได้ชิมรสนี่ เห็นบ่นี่ ดีขนาดใดแล้วเนี่ย มีขึ้นส่ำนี้ คันว่าได้บ้านเจ้าของอะ ข้อยสิเฮ็ดแบบโรงแบบใหญ่ใหญ่เลย โรงเพาะปลูกอะ แบบใหญ่ใหญ่เลย <laughs> ให้อยู่ในโรงอะปลูกกันได้ไหม ผักไทยอะนะ งวดที่แล้วก็เก็บไปให้คนไทยตั้งกำใหญ่นะคะ งวดที่นี้ก็เบิ่งแหม โอ้ พอ พอได้กินอยู่เด้อค่ะ พอได้เชยชม สามต้นนะ สามเถา ให้ผลผลิตได้เยอะมากนะคะ ให้กินได้เยอะมาก เห็นบ้าน เอ่อ คนไทยคนอื่นนะคะ พี่ พี่วันเนาะ เพิ่นปลูกถั่วฝักยาวแหม ไอ้ถั่วฝักยาวที่มันร่วง อ่า ของปีที่แล้วน่ะแหม ก็ขึ้นมาให้เพิ่นได้กินแหม โอ้ แบบออนซอน ถั่วฝักยาวเพิ่นนี่มีแต่แบบยาวยาวเลยเด้อค่ะ ขาวาจั่งซี้แหม วาหนึ่งจั่งซี้แหม ถั่วฝักยาวเพิ่นแหม ออนซอน ออนซอนหลาย อยากได้สวนแบบนั้น อยากได้สวนแบบคือเพิ่นน่ะ แบบ อู้ เห็นแล้วออนซอนหลาย ความภูมิใจเด้อค่ะของคนไทยที่ปลูกผักขึ้นได้กินนะคะ ความสุขนะคะ ความภูมิใจอย่างมากเลยของคนไทยที่ที่อยู่ในต่างแดนแล้วได้กินผักที่ตัวเองปลูกนะ ผักซื้อกินกับผักที่ตัวเองปลูกเนี่ย มันฟีลต่างกันนะคะ มันแตกต่างกันนะ วันนี้ก็ไปแล้วเด้อค่ะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์นะคะ บ๊ายบายจ้า วันนี้พามาเก็บถั่วฝักยาว มารดน้ำผัก มาเบิ่งผักนะคะ มาบอกพ่อแม่พี่น้องทุกคนนำนะคะ ที่เพิ่นสงสัยว่า โอ๊ย ผักมีส่ำนั้นบ่ เก็บแล้วเก็บอีก อ่า เป็นตาเหลือโตนนะคะ อ่า มาบอกส่ำนี้แล้วเด้อค่ะ มีส่ำนี้ล่ะค่ะ ก็เก็บได้กินส่ำนี้ล่ะค่ะ ช่วงระยะ เอ่อ แปด เดือนนะคะ ช่วงระยะ แปด เดือนมีให้กินส่ำนี้ล่ะค่ะ เพราะว่าเจ้าของบ้านเขาให้พื้นที่ปลูกแค่นี้ล่ะค่ะ ก็เลยได้ปลูกส่ำนี้ล่ะค่ะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์นะคะ อย่าลืมกด กดไลค์ กดเลิฟ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้นำนะคะ สิได้ไปหาได้ถูกเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า ส่ำนี้ล่ะค่ะ